สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักนะครับ แป๊บหนึ่ง สวัสดีนอนหรือยัง นอนหรือยังครับทุกคน เหิม อะไรอ่ะ น้ำเตย ขาให้เจ็บยัง ขาพี่อ่ะจริงๆอ่ะ ไอ้น้องหนามจริงๆอ่ะมันไม่ได้เจ็บหรอกแต่มันช้ำเฉยมันเพิ่งมาขึ้นเมื่อวาน อายไปเขินเขามันละอายกันเลยมาเบิง ขาอายมัน ไม่ปวดครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ไปเตะตะกร้อมาได้แผลมาอีกแล้วครับ ผมคนหยาบคืออย่างนี้พี่น้อง บ่เจ็บมาง่ายดอกภาษาซ้ำนี่ <coughs> แกปเปอร์แกงคุณโก้แกปเปอร์แกงอะไรครับ เพิ่งกลับมาจากออฟฟิศเมื่อกี้ แกปว่าพื้นนี่ยัง ยาเด้อแกเปิดยาเด้อ <coughs> วันนี้ มาร้องเพลงให้ฟังพอดีฟิล มา นักรบช่วงนี้มีบาดแผลเยอะจัง มีบาดแผลเยอะครับก็ไม่รู้เหมือนกันร่างกายอยากโดนปะทะ กำพรคือใคร กำพรเหรอ กำพรอ่ะ เป็นคนที่อยู่รีสอร์ท แกเปิ้ลบอกอย่างนี้ แกงหม้อใหญ่แกเปิ้ลมันพูดอะไรเนี่ยอย่าไปเชื่อแกเปิ้ลมากนักนะครับทุกคน <coughs> ไม่ได้งอแงแต่แค่รู้สึกมันหนาวไงครับเมื่อคืนมันหนาวเฉย เดี๋ยวนี้มันมาร้องเพลงให้ฟังอย่า พี่เป็นยังไงนี่ อ่านมาส่งทางบอกมันลองมาท่านเปลี่ยนไหมครับลองเป็นแค่ท่อนฮุก อ่ะ หนึ่งเพลงครับ อย่าบล็อกเฟซไอ เป็นของพี่บิ๊กไบค์สายลำครับ พอดีว่าวันนี้ไปเปิดดันไปเปิดฟังพอดีแล้วมันนึกถึงช่วงที่นุกหัดร้องเพลงฝึกร้องเพลงแต่ก่อนเพลงเนี้ยเพราะมาก <coughs> ถ้าพูดเรื่องผ้าห่ม เมื่อคืน นอนเต็นท์ละ 3-4 คน แต่เมื่อคืนน่ะผ้าห่มมันไม่พอครับผ้าห่มมันไม่พอแล้วเอางี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวร้องเพลงก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่า <coughs> อย่าบล็อกเฟซไอ้ครับ ขอได้บ่ อย่าบล็อกเฟซของอ้ายสิบ่แชร์บ่ไลค์บ่เม้นให้คนใหม่ เห็น โพสต์เก่าที่เจ้าแท็กอ้ายอ้ายแคปไว้บ่ให้ไผเห็น เปิดดู เหมือนยังเป็นแฟนอ้าย เรื่อยมา กดติดดาว ให้เห็นเจ้าคนแรก สิบ่แท็กบ่ไลค์บ่เม้นให้คนอื่น รู้ ขออยู่อย่างคนจอบส่อง ส่องเฟซทุกเช้าทุกเย็น ขอโทษหากว่าเป็นการรบกวนเจ้า ลบอ้ายออกจากเพื่อนในเฟซอ้ายเหตุใจบ่ได้ ขอส่องเฟซให้ทำใจ ก่อนจะไม่มีกันขอวัน เวลาให้อ้ายทำใจ หากเขาเฮ็ดให้เจ้าผิดหวังอ้ายก็ยังคงเป็นแรงใจขอได้ไหม อย่าบล็อกเฟซอ้ายเด้อ ล่ะ อย่าบล็อกเฟซอ้ายครับของพี่บิ๊กไบค์ซ้ายลำ ลืมถอดตัวนี้ออกมันเลยไม่ค่อยดัง นะ คือเมื่อคืนน่ะ <coughs> มันก็ รู้สึกว่ามันคือทำบุญเสร็จแล้วก็พี่สิงห์ก็เลยชวน ไปนอนอยู่เขาค้อ ก็เลยทำบุญเสร็จอะไรเหนื่อยๆมากันก็เลยปลดปล่อยสักหน่อย <laughs> มีกินมีดื่มนิดนึงนะครับ แล้วทีนี้มันหนาวมากแล้วเต็นท์ปลายมัน ทีแรกอ่ะก็จะได้นอนด้วยกันแล้วทีนี้ก็เลยแยกให้ปลายไปอยู่ก็เลยแยกซื้อเพิ่มให้ปลายอยู่อีกเต็นท์หนึ่งคนเดียวพวกนู้นก็อยู่ด้วยกัน แล้วทีนี้ และทีนี้ ผมก็เลยช่วงเข้านอนมันก็เลยหนาว แล้วหนาวทีนี้ไปก็บอกว่าใครที่ไม่มีผ้าห่มไม่พอ ใครที่มีผ้าห่มไม่พอนุ๊กก็เลยบอก ผมมีผ้าห่มไม่พอ ผมหนาวมากรู้ไหมเนี่ยผมหนาวจริงๆอะไรว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามีผ้าห่มไม่พอจริงๆเหรอหรือว่าโกหกก็เลยว่าผ้าห่มไม่พอจริงๆตอนนี้หนาวมาก แจ็คกี้ก็ห่มอันนึงแกปเปอร์ก็ห่มอันนึง ผมอ่ะนอนข้างแกปเปอร์ <laughs> นอนด้วยกันกับแกปเปอร์นอนติดกัน ทีนี้พวกเต้พวกอะไรมันก็นอนมันก็มีผ้าห่มกัน แล้วทีนี้ <laughs> ไอ้มันก็มีเสียงไอ้เฟรมพูดขึ้นมา ผมพี่ปายผมไม่มีผ้าห่ม ผมก็เลยโวยวายเลย คุณจะให้ผมหนาวตายเลยเหรอ ถ้าวันนี้ผมไม่มีผ้าห่มผมก็คงหนาวตายนะถ้าผมตายไปใครจะรับผิดชอบผมเลยชี้ ผมก็เลยด่าไอ้เฟรม ถ้าพี่ตายไปอ่ะ มึงจะทำยังไงพี่หนาวมากเลยรู้ไหม <laughs> ผมก็เลยพูดอย่างนี้ ผมหนาวไงแกปเปอร์ก็ต้องห่มอันนึงแจ็คก็ต้องห่มอันนึง นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยก็หนาวก็เลยหนาวเฮ้ยอะไรวะหนาวไป น้อยใจยังเลยวะผมเลยว่าอย่างนี้น้อยใจมาก อะไรวะ คนมันหนาวมากเลยเนี่ยแล้วถ้าตายไปจะทำยังไงผมก็เลยว่าอย่างนี้ <laughs> ทีนี้ ไอ้เฟรมมันก็เอาผ้าห่มไปแล้วบอกเฟรมมึงจำไว้เลยนะ ถ้าพี่หนาวมาพี่ตายไปมึงรับผิดชอบมึงคนเดียวเลยก็เลยว่าอย่างนี้ เราไม่รู้เหตุการณ์จังไดก็จำไม่ค่อยได้ดอก ก็เลย แกปเปอร์ก็หัวเราะกิ๊ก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 แล้วทีนี้ ไอ้เฟรมก็เลยเอาผ้าห่มไป ไปก็เลยบอกนอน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 ผมก็เลยว่าไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูด ถ้าผมหนาวตายขึ้นมานะคอยดูผมเลยอย่างนี้ ไอ้แจ็คมันไม่พูดไงมันก็เลยบอกไอ้ ผมมีผ้าห่มอยู่บันไดในกระเป๋า มันก็เลยเอาผ้าห่มเอามันไปห่มมันก็เลยเอาผ้าห่มเต็นท์อะมาให้ผมนอนเอามาให้นุกนอนนุกก็เลยนอน ก็มีแค่นี้จริงๆ <laughs> บักคำเหลี่ยม บักคำเหลี่ยม อย่าไปเชื่อแกปเปอร์มากทุกคนมัน อย่าไปเชื่อแกปเปอร์มากมันไม่ใช่ความจริง เข้าใจไหม อย่าไปเชื่อแกปเปอร์มากครับ และไอ้เต๊ะก็นอนมันนอนหัวเราะหมดอ่ะมันนอนหัวเราะผมหมดเลยผมหนาวผมหนาวผมจะตายผมกลัวผมตายผมหนาว นุกเป็นคนนุกกลัวนุกตายไงนุกหนาวนุกเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้อากาศเย็นขนาดอยู่บ้านนุกยังเปิดแอร์เปิดแล้วพอความเย็นแล้วนุกก็ปิดเพราะนุกหนาว จริงๆ ไอ้เงินเหลือ10 บาทเงินเหลือ40 บาทเขาพูดไปเฉย นั่นแหละพูดไปเฉยก็จริงๆแล้ว ก็เงินก็ไป จ่ายขนาดที่ซื้อพวงมาลัยกับน้องๆไปก็เอาเงินไปให้น้องๆไปก็เอาเงินมาให้น้องๆ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย อย่าไปเชื่อแก๊ปนะ แก๊ป มันหำเหลี่ยม อย่าไปเชื่อมัน ลบอายออกจากเพื่อนในเฟซไอ เหตุ